สวัสดีครับเสงี่ยม Say to Save the World ร่วมด้วยช่วยการตระหนักถึงความสำคัญนวัตกรรม บอกรักโลกบ้านส่วนรวมของเรา พวกเรามาจากโรงเรียนเสงี่ยมพิทยานุกูล วันนี้เราจะมาสร้างจิตสำนึกและถึงความสำคัญของการบอกรักโลกบ้านส่วนรวมของเราครับ
ปัจจุบันมนุษย์ทุกคนกำลังประสบปัญหาโลกร้อน ซึ่งปัญหาเกิดจากฝีมือมนุษย์ด้วยกันเองทั้งนั้น ส่งผลทำให้การใช้ชีวิตและความเป็นอยู่ รวมถึงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่แย่ลง ซึ่งเรารณรงค์ ลดการใช้ถุงพลาสติก เปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าแทน เพื่อรักษาโลกและบ้านส่วนรวมของเรา
เสงี่ยม Say to Save the World พวกเราชวนคุณมาลองทำวิธีง่ายๆ ใกล้ตัว ด้วยการชวน ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ในกิจกรรม นวัตกรรม บอกรักโลกบ้านส่วนรวมของเรา
เรามาบอกรักโลกบ้านส่วนรวมของเรากันดีกว่าครับ
เธอขนมเธออยู่ไหนอ่ะ
แป๊บนึงนะ นี่ไงขนมของเรา
แล้วทำไมเธอไม่ใช้ถุงพลาสติกล่ะ
เธอรู้ไหมว่าตอนนี้ถุงพลาสติกเยอะแค่ไหน
แต่ถ้าถุงพลาสติกใช้เสร็จแล้วมันก็ทิ้งได้เลยนะ
แต่พอเราทิ้งมันแล้วมันก็ไม่ได้หายไปไหน ย่อยสลายก็ยากอีกนะ
จริงเหรอ งั้นเราไปถามคุณครูกันว่าถุงพลาสติกหรือถุงผ้าอันไหนดีกว่ากัน
ครูครับครูครับพวกเราอยากรู้ว่าถุงผ้ากับถุงพลาสติกแบบไหนดีกว่ากันเหรอครับ
ใช่ค่ะคุณครูหนูว่าถุงพลาสติกน่าจะดีกว่านะคะ
ได้เลยดังนั้นเราไปดูกันว่าถุงพลาสติกกับถุงผ้าไหนดีกว่ากันนะคะเด็กๆ
สวัสดี ฉันชื่อพลาสติก อยากจะมาอธิบายให้ฟังว่า เพราะอะไรทุกคนถึงควรลดใช้ถุงพลาสติก มีคนบอกว่า เพราะฉันโลกถึงร้อน คุณว่าจริงไหม แล้วถ้าโลกร้อนเพราะถุงพลาสติก แล้วทำไมคนรอบตัวถึงยังคงใช้ถุงพลาสติกกันอยู่ เริ่มจากการผลิต การผลิตพลาสติกนั้น มีการเผาไหม้ ซึ่งทำให้มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามาก และลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ และนี่คือหนึ่งสาเหตุที่ทำให้โลกร้อน หลังจากที่ถูกผลิตออกมา ฉันถูกนำไปใช้เพียงระยะเวลาสั้นๆ ถ้าคุณทิ้งฉันลงในน้ำ ฉันสามารถสร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศได้ หรือแม้แต่คุณจะทิ้งฉันลงถังขยะ ฉันก็ต้องใช้เวลาย่อยสลายนานกว่า 450 ปี ฉันมีประโยชน์ให้กับพวกคุณในระยะสั้นๆ แต่ในระยะยาวนั้น ฉันคือตัวปัญหาดีๆนี่เอง ความจริงคือการรีไซเคิลถุงพลาสติกนั้น มีต้นทุนสูงมากกว่าการผลิตใหม่ วิธีง่ายๆ ที่จะแก้ไข คือการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก แค่อาทิตย์ละ1ครั้ง หรือไม่รับถุงพลาสติกเมื่อซื้อของน้อย เป็นวิธีง่ายๆที่สามารถทำได้ ขาดเพียงแค่คนที่จะเริ่มทำ แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเริ่มหรือยัง
ทีนี้เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าระหว่างถุงผ้ากับถุงพลาสติกเนี่ยอันไหนดีกว่ากันครับ
ค่ะ
ค่ะคุณครู นี่มีถุงพลาสติกให้เราใส่หนังสือไหม
อ่ะ นี่ถุงพลาสติก นี่เธอเอาถุงผ้าไปใช้ดีกว่านะ พอใช้เสร็จแล้วสามารถนำกลับมาใช้ได้ด้วยแถมยังช่วยลดโลกร้อนอีก
นี่ใส่ลงไปเลย ไปพวกเราไปขึ้นชั้นเรียนกันดีกว่า